สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
วัดบางพลีใหญ่กลาง ร่วมกับอบตบางพลีใหญ่ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day สระกลางน้ำวิหารหลวงปู่กิ่ม วัดบางพลีใหญ่กลาง หลังเทศกาลวันลอยกระทง วัดบางพลีใหญ่กลางร่วมกับอบตบางพลีใหญ่ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยมีคณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง และเจ้าหน้าที่อบตบางพลีใหญ่ ร่วมออกบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เก็บขยะ กระทงและผักตบชวา เพื่อช่วยรักษาความสะอาดบริเวณสระกลางน้ำวิหารหลวงปู่กิ่ม วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากการจัดงานเทศกาลวันลอยกระทงที่ผ่านมา บริเวณสระกลางน้ำวิหารหลวงปู่กิ่ม วัดบางพลีใหญ่กลาง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการจัดงานลอยกระทงของทางวัดบางพลีใหญ่กลาง และมีประชาชนมาร่วมเทศกาลลอยกระทงจำนวนมาก ส่งผลให้บริเวณสระกลางน้ำวิหารหลวงปู่กิม เต็มไปด้วยขยะปริมาณมาก หากดำเนินการจัดเก็บล่าช้า อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วัดบางพลีใหญ่กลางจึงได้ร่วมกับอบตบางพลีใหญ่ และโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ออกทำความสะอาด จัดเก็บกระทง กำจัดขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลในน้ำ รวมถึงการทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบสระน้ำด้วย
ครับวันนี้ก็ได้พานักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางครับมาร่วมกับทางวัดในการเก็บสถานที่ในการลอยกระทงเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ นำนักเรียนมาช่วยทางวัดเป็นประจำครับ ปฏิบัติ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ